บุคคลที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักไสยเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันโกโจซาโตรุหลายๆคนที่ตามมังงะน่าจะได้เห็นชะตากรรมของเขาในตอนที่ 236 กันแล้วนะฮะเพราะงั้นคลิปนี้เรามาย้อนรอยโกโจซาโตรุกันดีกว่าฮะว่าทำไมเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดพลังแรกเริ่มของเขาเลยคือการเกิดมาพร้อมกับดวงตาเทคุกันที่สืบทอดในตระกูลโกโจเท่านั้นและเมื่อเขาก้าวสู่วัยรุ่นในช่วงอนิเมะซีซั่น2ตอนที่ 1-5 เขาก็เริ่มส่อแววความเก่งขึ้นมาเรื่อยๆจากการใช้อาคมในตระกูลโกโจแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นชื่อว่าไร้เทียมทานนะครับเพราะยังพลาดท่าโดนโทจิเข้ามาเสียบข้างหลังได้เอาจริงตอนนี้โกโจมันก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่งนะแต่แค่โทจิมันดันวางแผนมาดีกว่าเพราะต้องระวังเรื่องของบุคคลที่มีดวงตาเทคุกันเอาไว้แต่ความผิดพลาดเดียวของโทจินั่นคือการแทงเข้าไปที่คอและไม่ยอมตัดหัวโกโจทำให้โกโจเนี่ยบรรลุในการใช้ไสยเวทย้อนกลับเพื่อฟื้นคืนร่างมาได้และเมื่อบรรลุไสยเวทย้อนกลับแล้วก็ทำให้บรรลุวิชาใหม่นั่นคืออาคะและนำมาผสมเป็นมุราสกิจนสามารถทำให้โทจิกลายเป็นโดนัทได้และตอนจบภาคย้อนอดีตนั้นโกโจได้สูญเสียเพื่อนคนสำคัญเกโทซุงุรุโดยเขาได้เดินทางเข้าสู่ด้านมืดเพื่อจะกำจัดพวกลิงให้หมดไปจากโลกนี้นอกจากนั้นโกโจยังได้ทำตามคำสั่งเสียสุดท้ายของโทจิโดยการไปรับเลี้ยงเมงุมิ ไม่เรียกว่ารับเลี้ยงดีกว่าเรียกว่าให้เมงุมิเลี้ยงและจากนั้นก็จะก้าวเข้าสู่โกโจในลุคของภาค The Movie ภาค Zero มาในลุคของอาจารย์ที่สอนพวกยูตะตอนที่ยังเรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งโดยในภาค The Movie เนี่ยเขาได้เข้าไปร่วมต่อสู้กับแก๊งขบวนร้อยอสูรของเกโทและสุดท้ายก็ต้องจบด้วยการที่โกโจลงมือฆ่าเกโทซุงรุเพื่อนสนิทของตัวเองแต่ก็ยังทำใจกำจัดศพออกไปไม่ได้เลยให้โชโกะเป็นคนจัดการต่อจากนั้นก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องในซีซั่น1โกโจซาโตรุลุคผ้าคาดตาสีดำที่เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะโดยในจุดๆเนี่ยโกโจซาโตรุแทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทานที่สุดแล้วโดยเปิดฉากโชว์การต่อสู้ครั้งแรกให้แก่ผู้คนดูเนี่ยคือการที่ต่อสู้กับยูจิหลังจากที่ยูจิเนี่ยปลุกซุคุนะขึ้นมาด้วยการกินนิ้วเข้าไป1นิ้วและโกโจก็จัดการตบได้อย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นโกโจก็รับยูจิเข้ามาเป็นนักเรียนสายเวทโรงเรียนปีหนึ่งโดยมีเพื่อนร่วมชั้นเรียนคือเมงุมิลูกของโทจิที่ตัวเองเป็นคนคอยช่วยดูแลกับคุกิสกิโนบาระและโกโจเนี่ยค่อนข้างจะมีอคติกับพวกเบื้องบนของวงการไสยเวททำให้เขาเนี่ยเลือกเส้นทางชีวิตในการที่จะเป็นครูเพื่อสั่งสอนเด็กรุ่นใหม่ปั้นเด็กรุ่นใหม่ออกมาให้เก่งกว่าตัวเองให้ได้แต่ประเด็นคือโกโจแม่งดันเก่งเกินไปในช่วงต้นๆนั้นไม่ว่าจะมีวิญญาณคำสาประดับพิเศษมาห้าวตีนกับโกโจขนาดไหนโกโจก็สามารถซัดกลับไปได้ด้วยตัวคนเดียวส่วนเรื่องพลังทั้งหมดของโกโจซาโตรุเนี่ยมันค่อนข้างยาวเพราะงั้นผมทำสรุปสั้นๆไว้ให้สามารถดูได้ที่คลิปด้านล่างเลยนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้รู้แค่ว่าโกโจซาโตรุเนี่ยเรียกได้ว่าไร้เทียมทานแล้วโผล่มาสามารถปิดจ็อบได้ทุกงานจนพวกวิญญาณคำสาปเนี่ยต้องวางแผนในการที่จะผนึกโกโจซาโตรุทิ้งโดยวันที่เริ่มดำเนินการคือวันที่31ตุลาคมที่สถานีชิบุย่าถึงแม้ฝั่งวิญญาณคำสาปจะวางแผนไม่ดีขนาดไหนแต่ด้วยความแข็งแกร่งของโกโจเนี่ยทำให้ฮานามิโดนปัดเป่าไปเป็นคนแรกแต่วิญญาณคำสาปที่เหลือรอดอยู่ก็พยายามจะดำเนินตามแผนการให้ได้มากที่สุดและโกโจก็พลาดท่าให้กับเคนจาคุที่สิงอยู่ในร่างของเพื่อนสนิทตัวเองเกโทซุงรุ และนอกจากนั้นเคนจาคุยังเป็นคนที่คิดแผนการการผนึกโกโจลงในโกคุมงเคียวอีกด้วย สุดท้ายแล้วจบลงที่ตัวบั๊กไร้เทียมทานอย่างโกโจซาโตรุโดนผนึกลงในโกคุมงเคียว ในโลกแห่งไสยเวทนั้นเป็นเวลาทั้งหมด 19 วัน แต่ในโลกของความเป็นจริงที่ผมรออ่านมังงะรายสัปดาห์เนี่ยเป็นเวลาถึง 3 ปี โกโจคือแม่งหายแบบยาวๆอ่ะบอกเลย แต่หลังจากนั้นโกโจก็ถูกนางฟ้าเนี่ยปลดผนึกออกมา และคนแรกที่เขาพุ่งไปหาหลังจากโดนปลดผนึกเลยก็คือเคนจาคุ และหลังจากนั้นโกโจก็ได้ทำการนัดสู้ตัวต่อตัวกับราชาแห่งวิญญาณคำสาปเรียวเมนสุคุนะ ที่ตอนนี้ย้ายร่างภาชนะไปอยู่ในร่างของเมงุมิแทนทำให้สุคุนะเนี่ยโดน buff มาด้วยพลัง10เงาของเมงุมิ ซึ่งการต่อสู้ของ2คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน best fight ของเรื่องมหาเวทผนึกมารเลยนะฮะ การต่อสู้กันระหว่างบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันกับราชาคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว การต่อสู้นี้เป็นการต่อสู้ที่กินระยะเวลายาวนานไปถึง 10 กว่าตอน สู้กันไปสู้กันมาผลัดกันแก้เกมไปแบบนั้นจนแบบใครจะชนะผมก็ไม่แปลกใจเลยอะจนตัวผมเนี่ยอยากจะให้นำตอนเนี่ยไปสร้างเป็น movie เลย ดูแบบยาวๆ ทุกคนสามารถดูสรุปของการต่อสู้นี้ได้จากในลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่างนะฮะ จนกระทั่งมาถึงช่วงสุดท้ายของการต่อสู้ที่มังงะตอนที่ 235 โกโจปล่อยมุราสกิ และตอนที่ 236 โกโจก็ตาย ใช่ฮะ ไม่อยากจะพูดซ้ำเหมือนกันว่าโกโจตาย โดยสภาพการตายของโกโจนั้นคือการโดนสุคุนะฟันตัวขาดด้วยท่าผ่ามิติ ที่มันสามารถผ่าทะลุมุเกนได้โดยที่โกโจก็ไม่สามารถป้องกันได้ หลังจากนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าโกโจจะตายแบบตายจริงๆไหมหรือจะมีโอกาสฟื้นมาแบบตอนโทจิได้ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในบทสรุปของการต่อสู้ระหว่างผู้แข็งแกร่งทั้งสอง นั่นคือสุคุนะเป็นฝ่ายชนะและโกโจพ่ายแพ้ด้วยความตาย เพราะงั้นสำหรับเมนโกโจมากๆอย่างผมถึงจะเสียใจแต่ก็ขอไว้อาลัยด้วยนะฮะ ราชาแห่งวิญญาณคำสาปบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วเรียวเมนสุคุนะหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องมหาเวทผนึกมารที่มีนิสัยร้ายตั้งแต่ต้นเรื่องยันปัจจุบัน มาย้อนรอยดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรบ้างจนถึงมังงะตอนล่าสุด ในอดีตเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่รูปร่างของเขามี 4 แขน 2 หน้า และไม่มีผู้ใช้คุณไสยคนไหนสามารถกำจัดเขาลงได้ และเมื่อสุคุนะตายลงตายได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผู้ใช้คุณไสยเลยต้องตัดนิ้ว 20 นิ้วของเขามาผนึกเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษ แต่พอมาในซีซั่น1เนี่ยยูจิดันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องกินนิ้วของสุคุนะขึ้นไปเพื่อช่วยเพื่อนทำให้สุคุนะเนี่ยได้รับภาชนะและสามารถฟื้นขึ้นมาในโลกปัจจุบันได้ โดยอาศัยร่างของยูจิเป็น host แต่ด้วยความสามารถของยูจิทำให้สุคุนะเนี่ยไม่สามารถควบคุมร่างกายยูจิได้แบบ 100%และเจ้าตัวก็คอยวางแผนอยู่ในจิตใจของยูจิ บุคลิกของสุคุนะตั้งแต่โผล่มาเนี่ยทำให้ผมคิดได้เลยว่าตัวละครนี้แม่งไม่มีทางเป็นคนดีได้แน่นอน ทั้งฉลาดทั้งแข็งแกร่งเจ้าเล่ห์วางแผนเยอะ และตั้งแต่ต้นเรื่องเนี่ยเขาก็ได้วางแผนในการเล็งเมงูมิเอาไว้เพื่อจะนำมาเป็น host ร่างต่อไปเพราะพลัง10เงาของเมงูมิไม่น่าสนใจมาก เขาจึงทำการควักหัวใจยูจิออกมาเพื่อให้ยูจิตาย และทำพันธะกับยูจิเพื่อจะแลกเปลี่ยนการคืนชีพให้ โดยมีเงื่อนไข 2 ข้อคือเมื่อพูดคำว่าพันธะยูจิต้องให้ร่างกายเป็นเวลา1นาที แต่ตัวเองจะไม่สามารถฆ่าคนได้ และข้อ 2 คือยูจิจะต้องลืมข้อนี้ไป และก็อย่างที่บอกนะฮะว่าสุคุนะมันเป็นคนเจ้าเล่ห์มากเพราะมันวางแผนอยู่ในมุมมืดมาตลอดเวลาจนกระทั่งมาถึงในศึกชิบูย่าเนี่ยช่วงจังหวะที่ยูจิสลบทำให้ฝั่งของวิญญาณคำสาปเนี่ยเอานิ้วของสุคุนะจำนวนมากมายัดใส่ตัวยูจิจนเกิดอาการ overheat และสุคุนะสามารถคุมร่างกายของยูจิได้เป็นระยะเวลาหนึ่งและในช่วงเวลาที่สุคุนะเป็นคนคุมร่างของยูจิเนี่ยบอกเลยว่าชิบหายวายวอดมากคือสามารถโชว์สเกลได้ออกมาเลยว่าเป็นราชาแห่งวิญญาณคำสาปจริงๆทั้งการที่อยู่ดีก็งัดอาคมไฟออกมาเพื่อสู้กับโจโกะที่ใช้ไฟเหมือนกันซึ่งเอาจริงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันงัดออกมาได้ไงและสามารถฆ่าโจโกะที่เป็นหนึ่งในวิญญาณคำสาปที่แข็งแกร่งได้อย่างง่ายดายแต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจในตัวสุคุนะคือมัน respect กับบุคคลที่แข็งแกร่งคนที่เหมาะสมจะเป็นคู่ต่อสู้ของมันส่วนคนอื่นที่กากมากๆคือมองแบบเหยียดแบบขี้ตีนเลยอะและหลังจากจังหวะที่ฆ่าโจโกะได้เนี่ยเขาเห็นว่าเมงุมิกำลังเกิดอันตรายก็เลยรีบพุ่งเข้าไปช่วยเพราะเมงุมิเนี่ยห้ามตายเด็ดขาดมันเป็นร่างภาชนะต่อไปที่สุคุนะเล็งเอาไว้อยู่เพราะงั้นเลยต้องลงมือแบบหนักหน่วงซะหน่อยด้วยการใช้กางอาณาเขตซึ่งอาณาเขตนี้เป็นพลังดั้งเดิมของเขานะฮะก็คือพลังแห่งการตัดจากนั้นพี่แกทำการสับแบบละเอียดจนมโหรากากับบุคคลที่อยู่ในรัศมีโดยรอบเนี่ยกลายเป็นผุยผง นอกจากนั้นความลับอีกอย่างเลยของสุคุนะก็คือนางฟ้าที่อยู่ในร่างของคุริสึฮานะนั้นอยากที่จะฆ่าสุคุนะที่ถูกเรียกว่าเทวดาตกสวรรค์แต่ในจุดนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยมากกว่านี้นะฮะจากนั้นเวลาสำคัญของสุคุนะก็ได้มาถึงนั่นคือเขารอฟูจิงุโระเมงุมิเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจขั้นรุนแรงอยู่และก็ไม่รอช้ารีบพูดคำว่าพันธะเพื่อยึดร่างของยูจิเป็นเวลา1นาทีแบบรวดเร็ว และเขาได้บรรลุพลังในการย้ายวิญญาณเนี่ยเข้าไปอยู่ที่นิ้วก้อยของยูจิและตัดออกมายัดเข้าปากของเมงุมิเพื่อจะทำการย้ายร่างวิญญาณของตัวเองเนี่ยออกจากยูจิไปที่เมงุมิและก็ทำสำเร็จฮะได้ครอบครองร่างของเมงุมิตามที่วางแผนไว้ตั้งแต่ต้นเรื่อง แต่ก็ยังไม่ถือว่าได้ครอบครองร่างแบบสมบูรณ์ 100% นะฮะหลังจากนั้นเลยจำเป็นต้องไปทำพิธีอาบเพื่อให้จิตใจของเมงุมิเนี่ยดำดิ่งลงไปไม่สามารถฟื้นกลับมาได้และจบพิธีการด้วยการฆ่าพี่สาวของเมงุมิด้วยร่างกายของเมงุมิเองเพื่อให้จิตใจเนี่ยตกต่ำดิ่งลงไปให้มากที่สุดเร็วสุดๆเลยเห็นไหมและด้วยความสามารถของสุคุนะเนี่ยทำให้สามารถควบคุมพลัง10เงาของเมงุมิได้ด้วยสเกลพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นจนสุดท้ายหลังจากที่เขาได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วเนี่ยโกโจซาโตรุก็ถูกปลดผนึกขึ้นมาพอดีและทั้งสองคนก็ได้ทำการนัดสู้กันตัวต่อตัวเพื่อพิสูจน์ว่าใครกันแน่ที่เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคนี้และก่อนจะเริ่มการต่อสู้เนี่ยสุคุนะได้ buff ตัวเองด้วยการกินร่างกายมัมมี่ของตัวเองที่ยังไม่สามารถถูกทำลายได้ตั้งแต่ยุคพันปีก่อนและหลงเหลือมาถึงโลกปัจจุบันกินเข้าไปเพื่อทดแทนพลังนิ้วของตัวเองที่ถูกกระจายออกไปและยังกินได้ไม่ครบจนสุดท้ายก็เข้าสู่การสู้ตัวต่อตัวระหว่าง2ผู้แข็งแกร่งโกโจซาโตรุบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบันกับเรียวเมนสุคุนะราชาคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะฮะสำหรับคนตามมังงะว่าศึกนี้เป็นหนึ่งในศึกที่มันมากทั้งสองฝ่ายแก้เกมกันไปแก้เกมกันมาสุคุนะก็งัดพลังของเมงุมิทุกอย่างออกมาใช้รวมถึงมโหรากาด้วยและสุคุนะก็ยังไม่ละทิ้งความเร็วโดยการให้วิญญาณของเมงุมิเนี่ยเป็นคนแบกรับภาระในการปรับตัวของมโหรากาและด้วยความสามารถของเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถประยุกต์ใช้พลังของเมงุมิออกมาในแบบต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการดึงเอาพลังมาใช้โดยไม่ต้องเรียกชิคิกามิออกมาหรือว่าเป็นการผสมชิคิกามิออกมากลายเป็นรูปแบบใหม่ซึ่งในเนื้อหาสรุปของศึกเนี่ยทุกคนสามารถดูได้ในลิงก์วิดีโอด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้นะฮะจนกระทั่งดำเนินมาถึงมังงะในตอนที่235ที่สุคุนะเนี่ยดันพลาดท่าให้กับมุราสกิของโกโจแต่พอตัดกลับมาในมังงะตอนที่ 236 สุคุนะก็ได้ทำการอธิบายถึงพลังใหม่ที่ตัวเองได้บรรลุออกมา นั่นคือการอัปเกรดพลังฟันดั้งเดิมของเขาให้สามารถฟันผ่ามิติทะลุมุเกนของโกโจไปได้ และทำให้โกโจตัวขาดครึ่งจนตาย และสุคุนะก็ยังคงคอนเซปต์เดิมในการ respect ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ตัวเองยอมรับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยต้องขอยอมรับจริงๆนะว่าสุคุนะแม่งเท่มาก ถึงจะทำตัวเลวมาตลอดทั้งเรื่องก็เถอะนะฮะ ต่อจากนี้ก็มารอดูการต่อสู้ถัดไปของสุคุนะกันดีกว่าฮะ ถ้าเรียวเมนสุคุนะคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อ 1,000 ปีก่อน และโกโจซาโตรุคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคปัจจุบัน ในคลิปนี้ผมจะมาทำความรู้จักเทพสายฟ้าคาชิโมะฮาจิเมะครับ เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแห่งยุคเหมือนกัน แต่เป็นยุคเมื่อ 400 ปีก่อน แต่เตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ spoil ถึงมังงะตอนปัจจุบันเลย ในยุคนั้นเนี่ยไม่มีทั้งสุคุนะและโกโจก็ยังไม่เกิดทำให้คาชิโมะเนี่ยรับรู้ถึงความโดดเดี่ยวของการเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้น จนกระทั่งเคนจาคุได้มาทำข้อตกลงด้วย อันนี้คือร่างเมื่อ 400 ปีก่อนนะฮะ แต่ถ้าร่างปัจจุบันก็คือเกโทซึงฮุรุหรือว่าวิญญาณคำสาปรูปร่างสมองที่อยู่ในหัวนั่นเอง ในตอนนั้นคาชิโมะเนี่ยได้หันมาถามเคนจาคุว่าใครคือผู้แข็งแกร่งที่สุดที่นายรู้จักมา และคำตอบนั้นก็คือเรียวเมนสุคุนะทำให้คาชิโมะเนี่ยตั้งเป้าหมายที่จะได้สู้กับสุคุนะสักครั้ง และทำข้อตกลงกับเคนจาคุเพื่อจะได้ฟื้นกลับมาในยุคที่สุคุนะเนี่ยคืนชีพ และยุคที่พูดถึงก็คือยุคปัจจุบันนั่นเองฮะ โดยคาชิโมะจะปรากฏตัวครั้งแรกในภาคจรดลล้างบางหลังอุบัติการณ์ชิบูย่า หรือถ้าเทียบเป็นอนิเมะก็คือซีซั่น3นั่นเอง โดยฝั่งโรงเรียนสายเวทคนแรกที่คาชิโมะจัดการก็คือแพนด้า และแพนด้าที่กักร่างสุดยอดร่างพี่สาวเอาไว้มาตลอดเนี่ยก็ถูกกำจัดลงไปใน3หน้ากระดาษเท่านั้นทำเอารุ่นพี่แพนด้าดูกระจอกไปเลย ยังไม่ทันไรก็มีพรรคพวกจากโรงเรียนสายเวทเนี่ยเข้ามาแก้แค้นแทนแพนด้านั่นคือนักเรียนโรงเรียนสายเวทปี3ฮาคาริคินจินะครับ คนนี้บอกเลยว่าพลังแม่งโคตรขี้โกง แต่ผมจะไม่ได้โฟกัสที่ฮาคาริในคลิปนี้นะครับ มาพูดถึงพลังของคาชิโมะกันดีกว่า สาเหตุที่เขาถูกเรียกว่าเทพสายฟ้าเนี่ยเพราะพลังของเขาคือพลังเกี่ยวกับสายฟ้า แต่สิ่งที่ใช้สู้กับฮาคาริเนี่ยยังไม่ใช่อาคม เป็นเพียงแค่หมัดที่มีพลังเวทพร้อมกับคุณลักษณะพิเศษในรูปแบบสายฟ้า ก็คือในขณะที่คาชิโมะใช้พลังสายเวทเนี่ยจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่รอบๆตัว และสามารถนำกระแสไฟฟ้านั้นมาใช้ช็อตแบบเบาๆ ช็อตแบบรุนแรงจนเนื้อหาย และที่ผมคิดว่าค่อนข้าง create ที่สุดเลยเนี่ยคือการที่คาชิโมะลงทะเล และเอาจริงๆอ่ะไฟฟ้ามันเป็นสิ่งที่แพ้ทะเล แต่สิ่งที่คาชิโมะทำคือการใช้ไฟฟ้าทำกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสเพื่อแก๊สคลอรีนในน้ำให้ระเหยออกมากลายเป็นพิษได้ คือแบบแม่งโคตรวิทยาศาสตร์เกินไป แต่สุดท้ายแล้วก็จบด้วยการที่คาชิโมะเนี่ยพลังสายเวทหมดลงและก็แพ้ฮาคาริ เอาจริงคือพลังฮาคาริแม่งโคตรจะอมตะเลยแหละ แต่อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะฮะว่าจริงๆแล้วคาชิโมะเนี่ยยังไม่ได้ใช้อาคมเลย สาเหตุนั่นก็เพราะอาคมนั้นน่ะคาชิโมะเก็บไว้ใช้กับสุคุนะและสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวทำให้ทั้งสองคนเนี่ยดีลกันและคาชิโมะก็ยอมมาเข้าฝั่งกับโรงเรียนสายเวทถ้านั่นเป็นการที่จะทำให้ได้สู้กับสุคุนะ และหลังจากนั้นเขาก็กลายมาเป็นผู้ชมร่วมกับฝั่งโรงเรียนสายเวทมาร่วม discuss กันถึงการต่อสู้ระหว่างโกโจกับสุคุนะที่ชินจูกุ และถึงแม้ตัวเขาเนี่ยจะอยากออกไปสู้กับสุคุนะมากๆก็ตาม แต่เขาก็ยังให้เกียรติในการที่ให้โกโจเป็นคนสู้ก่อน ระหว่างนั้นแม้ว่าใครจะเข้าไปขัดก็ตามคาชิโมะก็จะพยายามห้าม และในจังหวะที่ห้ามยูตะเนี่ยก็คือเหมือนกับจะซัดกันอยู่แล้วคู่นี้ แต่เมื่อการต่อสู้ระหว่างสองผู้แข็งแกร่งเนี่ยสิ้นสุดลงและสุคุนะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะพอมาถึงจุดนี้แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่คาชิโมะจะต้องรออะไรและในขณะที่นักเรียนสายเวทคนอื่นเนี่ยกำลังช็อกกับการที่โกโจซาโตรุตาย เอาจริงๆผมก็ช็อก แต่ไม่ใช่สำหรับคาชิโมะฮะเพราะพี่แกพุ่งเข้าไปถึงสนามรบคนแรกเลย แล้วก็ทำการเริ่มเปิดศึกต่อจากโกโจทันทีในมังงะตอนที่ 237 และจากสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยดูเหมือนคาชิโมะจะเกิดมาเป็นผู้แข็งแกร่งตั้งแต่แรก แต่ด้วยสังขารของเขาเมื่อ 400 ปีก่อนเนี่ยทำให้เขาต้องยอมทำเงื่อนไขกับเคนจาคุเพื่อที่จะได้ถูกปลุกออกมาในยุคปัจจุบันและสู้กับสุคุนะได้ และพอมาถึงจังหวะที่ต้องได้สู้พอดีเนี่ยเขาไม่กักเลยมาถึงคือปลดปล่อยอาคมแม่งเลย โดยอาคมของคาชิโมะฮาชิเมะที่บอกว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวเนี่ยคือการเอาพลังสายฟ้ามาเพิ่มพลังกายให้ตัวเอง ทั้งความเร็วและพลังที่เพิ่มสูงขึ้น นอกจากนั้นยังมีพลังเกี่ยวสายฟ้าหรือว่าคลื่นแม่เหล็กเนี่ยเพิ่มเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันระหว่างที่ใช้อาคมเนี่ยร่างกายเขาได้รับพลังหนักมากทำให้สามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวและร่างกายจะแตกสลายไป ก็คือปักธงตายต่อจากโกโจแน่นอนแหละและคาชิโมะเนี่ยจะสามารถทำความเสียหายให้แก่ร่างกายที่แท้จริงของสุคุนะได้ไหม อันนี้ต้องมาดูกันนะฮะ เพราะตอนนี้มันเป็นมังงะตอนล่าสุดแล้ว และถ้าให้ผมเดานะฮะ คาชิโมะแม่งแพ้แน่ๆ แต่ก็อาจจะทำความเสียหายให้แก่สุคุนะได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ตายไปด้วยความสุขที่ว่ามีคนที่แข็งแกร่งกว่ากูแล้วว่ะ